ทุกคนจะทักเลยเฮ้ยเด็กขึ้นมากต้นเหตุในการทำเกิดจากปัญหาในการมองเห็นผลลัพธ์ของมันแล้วก็ผลพลอยได้ของมันแบบดีดียิ่งกว่าดี วีนาล้ำเลิศปัญญาค่ะมาแก้ปัญหาการมองเห็นจริงๆแล้วโดยเดิมเนี่ยเป็นคนที่ตาสองชั้นอยู่แล้วแต่พออายุมากขึ้นหนังตามันตกคือเป็นคนที่เลือดแข็งตัวยากช้ำง่ายก็เลยจะค่อนข้างวิตกกังวลในการที่จะทำแต่พอมาคุยแล้วเนี่ยแล้วก็เห็นงานของคุณหมอเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะไม่น่าจะมีปัญหาเราเกิดความมั่นใจเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำ สามารถจะออกไปใช้ชีวิตปกติได้ภายใน1สัปดาห์พอใจมากๆทั้งตัวเองทั้งคนรอบข้างที่เห็นมันง่ายกว่าที่คิดมันสบายกว่าที่คิดทุกคนจะทักเลยเฮ้ยเด็กขึ้นมากแต่มันเป็นผลพลอยได้ที่เกินคาด ดีค่ะ